ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นกเขาใหญ่สายต่อดินของผมผมผมมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันที่สิบเจ็ดตุลาคมเนาะครับเนาะ อ่า นี่ก็แล้วครับผมมื้อนี้ก็เอานกลงตากแดดตากหยังให้ก็ผมเพราะว่า ผมก็สิบ่ค่อยมีเวลาออกต่อออกนั่นนะครับ ส่วนมากก็สิ นี่ครับอยู่บ้านเพราะว่าตอนเสาร์ผมก็สิได้ออกไปทงไฮ่ทงนาไปเอางัวออกคอกเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลาออกต่อก็สิโดนๆก็สิได้ออก ออกต้อยเดี๋ยวครับแต่ว่าช่วงนี้ผมตอนนี้มีเวลาผมก็นี่นะครับ เอานกตากแดดตากหยัง เพื่อให้นกมัน คึกให้นกสมบูรณ์ครับผมนกตากแดดดูๆนั่น สีนก สังเกตได้ครับนกนกตากแดดดูๆนั่นสีนกนี่สี นวล งามเลยครับสีนกสิบ่ดำ นกตัวใดที่มันคึกมันสมบูรณ์ครับนี่ จังซี่ครับ จังซี่นี่สมบูรณ์สมบูรณ์แบบเต็มที่เลยครับนก นี่ อันนี้ก็พร้อมขึ้นชานแล้วครับผม เป็นนกพร้อมขึ้นชานแล้วสังเกตเบิ่งเดี๋ยวผม มื้อนี้ตามตำรานะครับผู้เฒ่าเขาเรียกว่าวันอังคารเป็นมือแหกเขาเจ้าก็ว่าเป็นมือดีครับผม สำหรับแอบนกฮัดนกครับผมผมได้ลงดินไว้นี่ครับ สองตัวครับผมนี่ตัวหนึ่ง ตัวอีกตัวหนึ่งครับผม มีขันออดๆแอดแล้วครับผมสำหรับนก อันนี้ก็เอาลงเขาลงแอบไว้อยู่เฮียนนี่แหละครับผม ขันมันขันดีคู่ดีเฮียนเราเฮาก็จัง พาออกปลาออกหยังนะครับเนาะอันนี้สำหรับมือใหม่ครับผมอ่าสำหรับมือใหม่นะครับเนาะขันขันนกตัวใดที่มันขันดีคู่ดีที่ขันดีคู่ดีอยู่ชานแล้ว นกที่ได้มีประสบการณ์เฮาก็เอาลงดินอยู่หน้าบ้าน หรือว่าเฮ็ดมีสถานที่เฮ็ดใส่ล้อรถใส่หยังก็ได้ครับผมเอาลงฝึกลงหยังครับ ให้มันขันดีให้มันชินกับการเขากล้องเขา ลงดินพื้นดินนะเออสำหรับเฮาสิเอาลงดินนี่เฮาก็เอาเขากล้องให้แช่ไว้ในกล่องจักหาที่สิบนาทีนะครับ นกมันสิได้คุ้นเคยกับการอยู่ในกล่องก่อนนี่ครับ แล้วก็ ลงเอาไว้ในกล่องจักหาที่สิบนาทีแล้วเฮาก็จังเอาเอาลงลงดินครับนกมันสิได้รู้จักว่าเออ ต้องเข้าอยู่ในกล่องก่อนต้องเดินเข้ากล่อง คันสำหรับผู้ใดที่ว่าเอาช่าน เอาใส่ช่านแล้วเอามาลงดินเลยนั่นนกมันสิตื่นกล่องนะครับเวลาเฮาเอาใส่กล่องใส่กรงผ้าตอนี่ นกมันสิตื่นเวลาเฮาเอาไปดินเฮาต้องเอาใส่กล่องครับใส่กล่องใส่นี่เอาลงดินเฮ็ดให้คือเฮาเอาออกต่อแล้วครับ นกมันสิได้คุ้นเคยสร้างความเคยชินให้กับนกนะครับเนาะสำหรับมือใหม่ ผมก็สิประมาณนี้นะครับผม ตัวใดที่ว่ามันคึกมันนั่นดีแล้วผมก็สิเอาลงดินลงหยังไว้ ให้มันขันดีคู่ดีครับผม เราก็จังสิพาออกป่าออกหยังไปหม่องใดมีนกป่าเฮาก็ไปใส่สำหรับมือใหม่นะครับผมที่ว่าเอานกออกไปแอบออกไปหยังพยายามหาหม่องที่ว่ามันมีมันมีนกป่าขันนะครับ นกนกต่อเฮานี่มันสิบ่รู้ว่า เฮา สิได้ขันหานกจั่งใดมันสิบ่ฮู้นะครับ อันนี้อันนี้สำคัญเลยคือว่าออกแอบนี่เฮาต้องเฮาต้องหาหมายที่ว่ามีนกป่าขันครับ คันบ่มีนกป่าขันนกต่อเฮาก็เงียบเลยครับนกฝึกเฮามันมันบ่รู้ครับเพราะมันใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ต้องหาหม้องหมายที่ว่ามี มีนกป่าขัน มันมันบ่เข้าตีบ่เข้าหยังก็บ่เป็นหยังครับว่าแต่มันมีขันมาขันล่อให้มันให้นกให้นกแอบเฮาได้ยินเสียงจักหน่อย มันก็สิ มันก็สิช่วยให้ช่วยให้นกแอบเฮานั่นเป็นเร็วครับ ก็สำหรับอาหารการกินนกก็สำคัญคือกันครับนี่ เฮาล้าง ตากแดด เป็นการล้างอันนั้นออกครับ อันนี้เป็นอาหารที่ผมเอามาผสมเองนะครับเนาะ เอามาผสมเอง เป็นข้าวเปลือกข้าวหยังนี่แต่ว่าสำหรับผมผมไม่ได้ใส่ เม็ดข้าวเปลือกไอ้เม็ดมะเขือหรอกครับเพราะแต่ก่อนผมใส่แล้วผมว่านกมัน กินแล้วมันก็ บ่บ่บ่จากบ่ต่างจากอันนี้หรอกครับ มันก็พอๆเหมือนกันกับเม็ดหญ้าธรรมดาเฮานี่แหละผมเรียกว่ามันมันบ่ดีปานใดดอกมันก็พอๆปานกันครับแล้วก็แล้วแต่ผู้ผู้มักแหล้วครับผมแต่สำหรับผมผมว่ามันพอๆปานกันครับ นี่ลงดิน นี่มันก็สิประมาณนี้ครับนี่นกนกเขาชวาลง นกเขาชวาคู่ใช่นกเขาชวาแล้วครับ นี่ นี่ นี่ครับ ขันแบบนี้นี่ขันสำหรับ พี่สำหรับน้องที่ว่าผู้คนสิมาเอาไปฝึกต่อสบายเลยครับขันนกลงดินเราขันคู่เห็นนกเขาชวาขันคู่แบบนี้เอาไปมันก็สิฝึกง่ายขึ้นครับนี่เป็นนกแอบ ผมเสียวลง เศร้าๆแบบนี้ผมก็เสียวลง ถิ่มไว้จักหน่อยครับ ลงกินลงหยังถิ่มไว้จักหน่อย นี่ครับ อาหารการกินเฮาก็ สำคัญครับสำหรับการเลี้ยงนกเฮานี่อาหารการกินก็อย่าเฮ็ดให้มัน มันก็คือเฮาเลี้ยงคนเลี้ยงหยังนี่ล่ะครับผมหันอยู่ดีกินดี มันก็สิเว้าดุ <laughs> ปากดุคือกันกับเฮาเลี้ยงนกคันมันอยู่ดีกินดีมันก็สิขัน ผลตอบแทนเฮามันก็สิขันให้เฮาฟัง มันก็สิบ่ บ่อับบ่นั่นนะครับนก เฮาก็สิสมบูรณ์ขันดีครับผม สำหรับอาหารการกินนกผมนี่สำคัญครับให้ให้นกกินนี่ผมนี่สรรหาแต่แนวดีเลยครับให้นก ผมคิดว่าขันมันกินดีสมบูรณ์เต็มที่จังได้กับขันครับนก แต่ว่าขันมันกินรสอยาก กินอาหารที่แบบบ่บ่ดีมีแต่ฝุ่นมีแต่ แบบสิ่งเจือปนนี่เพราะว่า พวกอาหารพวกนี้มันก็ต้องมียาฆ่าแมลงฆ่าหยังผมผมคิดว่านะครับเฮาเฮาล้างก่อนมันสิดีครับ เฮาล้างเฮาทำความสะอาดก่อนผมว่ามันก็ดีดีสำหรับนก บางตัวแพ้เนาะครับเนาะมันมันแพ้พวกยาฆ่าแมลงฆ่าหยังนี่ นกนี่ดำเลยเด้อครับดำบ่คันบ่นั่นดอก ผมอยากให้ความสำคัญกับกับอาหารตรงนี้ครับ เพราะว่าตัวใดมันสมบูรณ์เต็มที่แล้วจังได๋ก็ขันครับนก อยู่บ่ได้ดอกอดบ่ได้ดอกขนาดนกป่าเฮาจับมาแค่แค่นี้เอามาทิ่มไว้อยู่บ้านมันกินดีขนาดนี้ดีมันก็ขันจนนั่นพุ่นล่ะครับอันนี้นกลูกเพาะซะแล้วมันสิไปไสครับขันมันบ่ขัน นี่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้นั่นผมสิเฮ็ดคลิปสำหรับสูตรอาหารที่ว่าผมผสมว่าผมใส่หยังแหน่นะครับเนาะเดี๋ยวสิมาแบ่งปันพี่แบ่งปันน้อง นะครับผมประมาณนี้ครับช่วงเช้าๆผม ประมาณนี้ เบิ่งนก ก็ ประมาณนี้ครับนกยืนชานพร้อมฝึกก็สิประมาณสองสี่หกแปดเจ็ดแปดตัวอยู่ครับช่วงนี้ หลายตัวอยู่ผมผมเอาเขามาไว้เพื่อให้มันคุ้นเคยมันชินกับ สภาพอากาศแล้วเออมันขันคู่ดีแล้วก็จังแบ่งสำหรับพี่สำหรับน้องผู้ใดที่ว่าอยากได้เอาไป แอบเอาไปนั่นต่อครับผม ก็ก็สิแบ่งให้ไปเล่นไปยังอยู่ครับสำหรับผมผมก็เล่นมากคักแล้วครับผมผมก็เลยว่าเออพอมีแบ่งปันให้ก็แบ่งแบ่งกันไปเล่นครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าก็สิมาอัปเดตอาการนกให้เบิ่งไหมล่ะครับผมว่าเป็นจั่งใดคึกดีบ่ ประมาณนี้แหละครับผม แต่ว่าผมว่า นกสำหรับนี่มันก็ คันเฮาตากแดดตากหยังดูแบบนี้มันมีโอกาสแบบมันคึกดีเด้อครับนกนี่เดี๋ยวผมเบิ่ง ลองจด เป็นนกอายุดีแล้วผมสำหรับนี่พร้อมขึ้นชานแล้วล่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ นี่ คึกดีครับนก ผมว่าหันตากแดดดูๆเดี๋ยวนกมันหาวดีไหมครับ นกมันหาวมันคึกดี อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับผมอันนี้ก็เป็นลูกลูกนกผมเองนะครับเนี่ย ลูกนกผมเอง พ่อแม่ก็เป็นสายมาเล่เมื่อไหร่ครับ แต่ว่าเกิดในไทยซื้อ งามครับนก อยู่ในกรงหางมาหักพ่อเสร็จนะครับตัวนี้ ในการนี่แหละครับ เดี๋ยวหันชานว่างแล้ว ผมก็สิได้เอาขึ้นชานขึ้นยังไงนะครับ สำหรับลูกนกที่ว่าลูกนกลูกลูกเพาะผมเองนะครับ นี่ ก็สำหรับมือใหม่นะครับที่ว่าอยากรู้เกี่ยวกับนกดินว่าเล่น แบบใดไปแบบใดก็ ทักเข้ามาสอบถามกันได้ครับผม เพราะผมมีความรู้แบ่งปันกันครับ นะครับเสียงจี๊ดๆเลย นี่เป็นลูก ลูกนกผมเองลูกเพาะผมเองครับ แต่ว่าท่านได้เอาขึ้นชานแต่ว่าอายุอายุท่านได้ดีดอกอายุบ่ทันได้หลายแต่ว่ามันนั่ง ขันดีคู่ดีแล้วครับ สำหรับอันอาจารย์ท่านใดที่ว่าบ่เข้าใจนกดินหม่องใดหม่องใดผมก็พอให้ความรู้ได้ครับผมถึงบ่เก่งกับ มีประสบการณ์แหน่ดอกครับก็แบ่งปันกันได้ครับ อาจารย์ท่านใดอยากรู้หม่องใดก็ลอง สอบถามเขามาคันแม่นบ่ฮู้ผมก็สิถามผู้เพิ่นรู้มามามาให้ล่ะครับ หม่องใดที่ว่าผมบ่รู้ผมก็สิสอบถามผู้เพิ่นรู้จักผู้เพิ่นนั่นก่อนเฮา มาบอกมาเล่าสู่กันฟังคือเก่าแล้วครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าผมสิมาถ่ายรีวิว นกให้เบิ่งก่อนแล้วครับผม แล้วมื้อนี้สวัสดีครับผม